ก็ขอสวัสดีครับ ครับวันนี้ เรา มาชมสวน เศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสานนะครับของสวน ลุงจ๋องนะครับลุงจ๋อง นะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่ นะครับ ต้นก็จะมีต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนแล้วก็ ต้นกล้วยอันนี้ ถ้าเป็น พืชผักสวนครัวก็จะมี ครับ อ่า พริกนะครับ อ่า กะเพรานะครับ แล้วก็พวกข่า พวกนี้นะครับ ก็ นะครับส่วน เลี้ยงสัตว์ก็จะมีพวกเป็ด นะครับเป็ด อ่ามีเป็ดมีไก่นะครับ สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ แล้วก็ อันนี้ห่านนะครับอันนี้ห่านพอดีปล่อยครับวันนี้ปล่อย ครับห่านก็ประมาณสิบตัว ครับส่วนในสระก็ ก็จะมีพวกปลาพวกกบ นะครับนะเจ้าของสวนครับนะครับยืนดูอยู่นะครับ ใส่แว่นตาอย่างเท่เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับ อันนี้คือ
เพิ่นจะกินอย่างหอย
อันนี้คือกระชังปลานะครับ
ไปก็เอาไหนไหน
นี่กระชังปลาอันนี้ปลาอะไรครับผม เอ่อครับขอสัมภาษณ์นะครับ
บัว
เจ้าของพื้นที่
บัวบัวบัว
อันนี้อันนี้อันนี้กระชังอะไรครับกระชังปลาอะไรครับ
กระชังปลาคอครับ
โอ้ปลาคอครับปลาคอกับเลี้ยงในกระชังไหนนะครับ ใครอยากมาเรียนรู้นะครับกับ
เพราะว่ามันโดดเขานี่
กับ เอ่อ
เปล่าดิ
กับลุงลุงจ๋องนะครับลุงจ๋องแกจะให้การเรียนรู้ในการเลี้ยงกระชังปลานะครับทำยังไงให้ปลา เลี้ยงไปทำไงให้ปลา
ไม่เหลือ ให้ปลาไม่เหลือ
ไม่ไม่เหลือนะครับไม่เหลือในกระชังนะครับ
เราก็จับไปกินสิครับ
ทำได้ยากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะดูว่าปลาเหลือกี่ตัวนะครับ
แต่ว่ามันโดดนี้แหละ
ไปไหน
ครับ
ปลาคอ
ว่ามันอยู่นี่ละมันไปไหน
มันโดด
นะครับ
นี่มันโดดมาตึง
สงสัยปลาปลาช่อนมันช่อนจริงๆนะครับมันช่อนช่อนจนหาไม่เจอเลยครับมันช่อน
เออมันโดดตึง น่าโดดนี้อยู่
นะครับนี่แหละการเลี้ยงปลาช่อนนะครับมันช่อนจนหาไม่เจอนะครับ
นี่นี่ นี่
นี่นะครับก็คือ ก็จะมีเอ่อเลี้ยงเลี้ยง
หัวมันใส่มาควางนะป้องขายกันแน่
ตรงนั้นก็เลี้ยงห่านนะครับอันนี้ก็เลี้ยงวัวนะครับ
ปลาคอมันใช้เต็มอยู่ในต่าง
อันนี้ก็บ้านพัก บ้านพักนะครับขอบ
เงียบวัดตาในสากบ่เคยทัก
มันกินไง
ขอบสระ ก็
อยู่นี่เดี๋ยวนึงเขาว่ามัน
ปลูกกล้วยนะครับปลูกมะพร้าว
มันมากระโดดจากนี้มัน
เออมีบ่
นะครับอันนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงที่
ต้องเรียกเหลือไป
ที่น่าทำ อย่างยิ่งนะครับ นะอันนี้ก็ปลูกไม้ผล นะครับขนุน แถวแถวบ้านเคยเกินบอก
มี
บอกมี่ครับบอกมี่ นะครับ อันนี้ก็ปลูก อันนี้เสาไฟนะครับ
ดอกมีไรไรเมล็ด
นะครับบอกมี่ไรเมล็ดนะเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าบอกมี่ไรเมล็ด
โอ้บ่เอา
อันนี้ก็ต้น
นี่พอนะ
อันนี้ก็ต้นมะพร้าวไร้ผลนะครับ นะครับก็นี่แหละครับก็คือเศรษฐกิจพอเพียง นะครับวันนี้ นะครับเราก็เจอกัน คลิปนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากไป ดูอะไรตรงไหนนะครับก็ ก็คอมเมนต์บอก ครับ ว่าอยากให้ไป
ปลาพวกนี้มันโหลดแห้งไปยังไง